ข้อที่ 23-30 เด็กชายอาชิเขียนตัวอักษรให้อยู่ในรูปแบบดังนี้ สังเกตเนาะตัวอักษรนะครับ A B B C C D slash A B B C C D slash A B B C C D slash ถัดไปก็น่าจะเป็นอะไรครับ น่าจะเป็น A ใช่ไหม แล้วก็ B B C C D แบบนี้ครับ สังเกตว่าทุกๆนะครับ กี่ตัวอักษร 1 2 3 4 5 6 ทุกๆ 6 ตัวอักษรจะวนลูป 1 ครั้ง พอเข้าใจเนาะ พอเป็นตัวอักษรที่ 7 อันนี้คือตัวที่ 1 2 3 4 5 6 พอเป็นตัวอักษรที่ 7 มันจะเริ่มรันนะครับ เริ่มนับตัว A ใหม่อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เรารู้ความสัมพันธ์แล้วทุกๆ 6 ตัวอักษรนะครับ มันจะถูกวนลูปเนาะ เราจะเอา 6 ตัวอักษรเนี้ยไปหารกับนะครับ โจทย์สนใจลำดับที่ 49 ใช่ไหม คือตัวอักษรอะไรเนาะ เอา 49 นะครับ ไปหารด้วย 6 ครับ 6 เท่าไหร่ครับ ได้ 49 6 8 48 ใช่ไหมครับ หารไม่ลงตัวใช่ไหม มันมีเศษ ก็คือ 1 ครับ ไอเศษ 1 ตรงเนี้ย หมายถึงตัวที่ 1 ครับ แสดงว่าตัวที่ 49 ตัวอักษรนะครับ ก็คือตัว A นั่นเองนะครับ ข้อนี้นะ ตอบแล้วนะครับ A ถ้าข้อนี้เศษ 4 ล่ะ เศษ 4 ก็จะตอบตัว C ถ้าข้อนี้เศษ 6 ล่ะ เศษ 6 หรือว่าไม่มีเศษ สมมติเนาะ ไม่มีเศษ เพราะเศษ 6 มันไม่มีนะครับ ถ้าหารด้วย 6 เศษมันจะเป็น 0 นะครับ มันจะไม่มี ถ้าข้อนี้บอกว่าไม่มีเศษเนาะ มันก็คือตัวที่ 6 นะครับ ก็จะตอบตัว D นะ